นะครับซึ่งปู่ให้โชคมาแล้วสามงวดติดนะครับทุกคนครับฟังไม่ผิดถูกไม่เพี้ยนนะ <coughs> ซึ่งวันนี้ผมทำรายการมาห้าปีแล้วครับทุกคนครับผมก็ไม่เคยมาขอจากตรงนี้สักทีหนึ่งนะนะครับปกติเราจะไปขอที่ตรงองค์ปู่นะครับซึ่ง <coughs> ผมก็ได้ได้เลขปิงปองมาแล้วทุกคนครับก็ได้เลขปิงปองมาแล้วผมเห็นสองตัวนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์กับเลขสามนะครับแต่ผมไม่รู้นะศูนย์กับสามอาจจะมาสองตัวหรือว่ามาทั้งสองตัวนะครับทุกคนครับเลขปิงปองนะครับก็คือหกแปดห้านะครับดอกแรกนะครับเราได้แปดหกสามดอกที่สองเราได้ห้าหนึ่งนะครับดอกที่สามเราได้เจ็ดเจ็ดเก้าดอกนี้เป็นดอกที่สี่และเป็นงวดที่สี่ผมมั่นใจว่าเลขทูปนี้นะครับจะมาสามตัวตรงสองตัวตรงผมมั่นใจว่าคนที่ติดตามนะครับได้โชคได้ลาภกันอย่างแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยทุกคนลูกแรกตรงกันเป๊ะเลยอะไม่หกกับเก้าก็มาหนึ่งตัวผมชอบหกศูนย์ หกสาม หกแปดนะครับแต่เก้าเนี่ยผมชอบแค่สองตัวคือเก้าแปดกับเก้าสองเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยก็ลุกอะเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ที่ผมบอกว่าอะไรนะที่ผมบอกว่าแปดหกสามอะเฮ้ยทุกคนก็ลุกอะนะครับเลขปิงปองได้คือแปดหกสาม หกแปดสามทุกคนครับแอดมินได้เลยนะหกแปดห้างวดนี้รวยคนกดติดตามถูกหวยงวดนี้คนติดตามหมดหนี้ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับทุกคนครับอาจารย์สรุปไว้ตรงนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดแนวทางดีๆกับอาจารย์ศักดิ์เลขปลดหนี้นะครับแล้วก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับขอให้ทุกคนที่กดติดตามขอให้รวยใครที่กดติดตามงวดนี้ขอให้ถูกหวยใครที่กดติดตามคลิปนี้ขอให้หมดหนี้วันนี้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับขอทุกท่านนะครับ เป็นมหาเศรษฐีโชคดีวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ